ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยกระทำ นะต่อราชวงศ์ก็ตามนะ สมเด็จพระศรีธรรมราชานะสมเด็จเจ้าฟ้าชัย นะราชวงศ์ทั้งหลายนะแล้วก็บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นในการเข่นฆ่าประหัตประหาร นะการสั่งประหารทั้งหมดทั้งมวลนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยช่วงชิงบัลลังก์ซึ่งกันและกันมานะ เหมาะควรไม่เหมาะควรก็ตามทีวิบากกรรมทั้งหลายที่เคยมีต่อกันและกันความผูกใจเจ็บความพยาบาทอาฆาตแค้นการจองเวรจองกรรมคำสาปแช่งคำสาบานใดๆก็ตามนะในการตามจองล้างจองผลาญกันมาทุกภพทุกชาติ นะแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่เหล่าราชวงศ์ทั้งหลาย ที่ถูกประหารด้วยท่อนจันทร์นะบริเวณโคกวัดโคกพญาแห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะได้เคยกระทำเอาไว้นะ โดยกษัตริย์องค์ใหม่ก็ตามนะการสำเร็จโทษกษัตริย์องค์ เก่าก็ตามทั้งหมดทั้งมวลที่ยังตกค้างอยู่ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมผูกมัดผูกพันใดๆก็ตามความพยาบาทอาฆาตแค้นความผูกใจเจ็บคำสาปแช่งคำสาบานใดๆก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลนะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม นะ ของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายนะการไม่เหมาะไม่ควรต่อกันและกันมาต่อ ราชวงศ์ก่อนหน้านั้นก็ตามที นะต่อลูกหลานบริวาร ขุนน้ำขุนนางทั้งหลายเสนาอำมาตย์ใดๆก็ตามที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นที่ต้องถูกประหาร ร่วมกันมาทั้งหมดทั้งมวลน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายและแล้วก็เหล่าราชวงศ์ทั้งหลายเหล่าพระมหากษัตริย์ทั้งหลายทุกๆพระองค์นะที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ <coughs> อโหสิ อโหสิ แล้วก็ให้มีส่วนในการถวายผ้าไตรจีวร นะของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย มหาสังฆทานนะในทุกๆครั้งที่เคยมีมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะการถวายผ้าไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลาย ข้าวสารอาหารแห้งภัตตาหารทั้งหลาย นะปัจจัยทั้งหลายคีลานเภสัชทั้งหลายนะที่ใช้ในการโปรดสัตว์เป็นกำลังในการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ ขอให้มีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย นะให้เป็นกำลังนะในการหลุดพ้นจากเวทนาจากทุกโทษทั้งหลายจาก สิ่งผูกมัดทั้งหมดทั้งมวลนะแล้วก็โปรดสัตว์ร่วมกัน นะนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่พ่วงพันหรือไม่พ่วงพันก็ตามสรรพสัตว์ทั้งหลายพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส